Bitcoin ไม่ใช่แค่ไปแทนที่ทองคำเท่านั้นนะครับ แต่ Bitcoin เองยังไปได้ไกลกว่าทองคำมากโขด้วยฮะ นี่คือคำพูดของคุณไมเคิลเซเลอร์นะครับ ซี อี โอ ของ MicroStrategy ที่ทำกำไรได้ถึง หก billion ท่ามกลาง Bitcoin ขาขึ้น เกิดอะไรขึ้นหรือว่ากำไรแล้วพูดได้ เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้จะเอาบทสัมภาษณ์หนึ่งครับของคุณไมเคิลเซเลอร์นะฮะที่พูดถึงแบบว่า New Vision นะครับของ Bitcoin ว่าที่จริง Bitcoin เนี่ยทำอะไรได้มากกว่าที่ทุกคนคิดนะครับขอเกริ่นก่อนเลยปกติแล้วเนี่ยหลายคนจะพูดถึง Bitcoin จะนึกถึงว่าเป็นแบบเออสิ่งที่คล้ายๆกับทองคำนะเป็นทางเลือกนะฮะของคนที่ลงทุนทองคำหรือกระจายความเสี่ยงนะครับแต่คุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยนะครับแกมาเหนือกว่านั้นนะครับแกมั่นใจมากว่า Bitcoin เนี่ยมาแทนที่ทองคำแน่นอนนะครับแต่แกบอกว่าทองคำเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ใช้หรือแบบแหมไม่ไม่ work ต่อไปอีกแล้วประมาณนี้ครับอันนี้เขาบอกเองว่าผมไม่ได้พูดเองนะครับหมายถึงคุณไมเคิลเซเลอร์พูดนะฮะไม่ต้องมาทัวร์ลงผมนะครับแต่คำถามคือทำไมเนี่ยเขาถึงคิดแบบนั้นทำไมเขาถึง all in หรือเอาเงินเนี่ยลงทุนใน Bitcoin พร้อมทั้งจะกู้เงินมาลง Bitcoin ขายหุ้นตัวเองลง Bitcoin ด้วยซ้ำครับซึ่งล่าสุดนะครับท่ามกลาง Bitcoin ขาขึ้นอย่างนี้นะครับทาง MicroStrategy เนี่ยหรือบริษัทของคุณ Michael Saylor เนี่ยครับก็เดิมพันแล้วก็ทำกำไรได้ถึงสองเด้งเลยนะฮะไปถึงหก billion เลยครับซึ่งในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษานะครับกับพวกบริษัทมหาชนต่างๆที่จะเอา Bitcoin เนี่ยนะครับเข้าไปในตัวบริษัทหรือลงทุนนะครับโอ้ก็มีสัตว์ในเครือที่เขาดูแลแบบว่าจะปรึกษามากมายครับเราไม่ใช่แค่นะครับเขายังแนะนำนะครับให้ทางไนจีเรียหรือซิมบับเวนะครับ adopt Bitcoin Standard ไปใช้ด้วยนะฮะคือก่อนหน้านี้เราได้ยินเรื่องของเอลซัลวาดอร์ถูกไหมครับแต่เขาคิดว่าทางไนจีเรียหรือซิมบับเวเนี่ยที่แบบมีความอ่อนแอด้านการเงินเนี่ยนะครับควรจะใช้ Bitcoin Standard ครับและบอกเลยว่า Bitcoin is king maker นั่นเองครับหากใครได้เคยฟังบทสัมภาษณ์ของเขานะครับเขาเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าเวลาที่เขารู้ว่า Bitcoin คืออะไรสิ่งที่เขาต้องทำคือซื้อให้เยอะสุดเท่าที่ทำได้นะครับซื้อก่อนที่คนอื่นเขาจะจะรู้นะฮะแล้วอื่นจะแห่เข้ามานะตอนนี้เนี่ยถ้าเขารู้ก่อนต้องรีบชิงซื้อก่อนครับนั้นหากมองในมุมนี้แปลว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่า Bitcoin เนี่ยมาแทนที่แน่ๆนะครับและมั่นใจเลยว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆนานาเนี่ยนะครับที่ยังไม่เข้าใจ Bitcoin ในวันนี้แต่วันหนึ่งเนี่ยต้องเร่เข้ามาซื้อ Bitcoin อย่างแน่นอนครับในคลิปนี้ผมจะบอกว่าปัจจัยอะไรทำให้เขาคิดอย่างนั้นนะครับเพื่อคุณจะเห็นมุมมองเปิดใหม่เกี่ยวกับ Bitcoin มากขึ้นเนาะซึ่งอาจจะไม่ลงลึกนะครับเรื่องของเทคนิคของ Bitcoin แต่ลงลึกเรื่องของ supply และก็ความเป็นมีค่าของมันความเป็นเงินหรือว่าการที่ทำไมคนอื่นต้องเร่เข้ามาครับอย่างแรกเลยคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยเขาได้พูดถึงว่าถ้าวันนี้เนี่ยครับเราอยู่ในโลกนะฮะที่การเงินหรือว่าการพิมพ์เงินเนี่ยไม่มีครับเรามี supply เงินเท่าเดิมเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องวิ่งเร่หาทรัพย์สินหลบภัยหรือทรัพย์สินที่แบบว่าเป็น hedging เงินเฟ้อก็ได้ครับถ้าสมมติเนี่ยวันนี้มีเงินทั้งหมดบนโลกแค่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์แล้วกันแล้วเงินนี้มันไม่ได้สร้างเพิ่มไม่ได้ supply ใหม่เพิ่มบางครั้งเนี่ยอาจจะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับไปแค่ลงทุนแค่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้วเพราะว่าเงินต้นของเราเนี่ยนะครับไม่มี supply ใหม่ไงพอไม่มี supply ใหม่ปุ๊บมันก็จะรักษามูลค่ามันได้ถูกไหมฮะแต่ทางกลับกันนะครับถ้าวันนี้เงินพันล้านที่เรามีอยู่เนี่ยกลับเติบโตขึ้นมีเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน พอเป็นแบบนี้คนทั้งโลกนะครับจะไม่ทำแบบเดิมอีกแล้วคือจะไม่หวังผลตอบแทนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะเงินอันนั้นน่ะมันจะสูญเสียค่าเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่คนทั้งโลกทำก็คือจะเอาเงินที่เขามีเนี่ยไปซื้อสิ่งที่เรียกว่า hard asset นะครับหรือว่าเป็นเงินที่แข็ง hard money อะไรเงี้ยที่บอกว่ามีจำนวนจำกัดนะครับอาจจะไปลงที่อสังหาริมทรัพย์หุ้นที่ดินหรือแม้ก็เป็นทองคำนั่นเองครับแต่เป็นคือทองคำเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะ supply โตขึ้นมา หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ตลอดมานะครับเอาจริงเนี่ยสับผู้คนก็คงมองว่าทองคำก็เจ๋งที่สุดถูกไหมฮะแต่คุณไมเคิลเซลเลอร์เนี่ยนะครับแกก็จะ mention นิดหนึ่งนะเรื่องบอกว่าโอเคถึงแม้ทองคำจะมี supply มาที่น้อยหรือว่าน้อยที่สุดเท่าที่จะหาได้บนโลกนี้แล้วล่ะคือมันดีสุดนะครับแต่ว่าถึงน้อยเนี่ยมันก็ยังมีเพิ่มขึ้นอยู่ดีครับโดยมันที่เพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าถ้าผ่านไปประมาณสามสิบปีเนี่ยนะครับ supply มันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึงสองเท่าเลยครับดังนั้นหากมองในมุมนี้ครับทองคำเองก็มีความเฟ้อของมันเองประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับแต่ถึงจะเฟ้อแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีสุดเท่าที่หาได้ถูกไหมฮะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยทองคำอาจใช้ในการแลกเปลี่ยนกันครับอาจเป็นหลักประกันในสำหรับธนาคารกลางถูกไหมฮะแต่ในมุมของคนทั่วไปเนี่ยนะครับเราไม่สามารถเอาทองคำไปฝากแบงค์ได้เพื่อจะขอกู้ได้มันต่างจากที่ดินถูกไหมฮะแต่ว่าการที่จะเป็นหลักประกันเนี่ยที่จะมากู้ยืมเงินเนี่ยค่อนข้างยากลำบากนะครับแถมต้องตรวจสอบไส้ข้างในบางครั้งธนาคารเองก็ไม่ได้อยากจะรับทองคำเพื่อมาจะตึงเพื่อกู้เงินนะครับอีกทั้งเรื่องของการขนย้ายต่างๆอะไรเนี่ยมันก็ดูยุ่งยากไปหมดถูกไหมฮะคนหลายคนเนี่ยก็จึงใช้ที่ดินและกันเนาะเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับนั้นเนี่ยอสังหาริมทรัพย์จึงได้รับการเติบโตแล้วก็บูมมากเพราะนอกจากตรวจสอบได้ง่ายแล้วนะครับอสังหาเนี่ยยังออกดอกออกผลมีค่าเช่าได้ด้วยนะครับสร้างธุรกิจอะไร on top อสังหาริมทรัพย์ได้และมัน co กับธุรกิจได้ง่ายกว่าทองคำนั่นเองทั้งกู้เงินได้สร้างตึกได้ถูกไหมฮะและมันก็ยังมีความมีจำกัดเท่ากันด้วยนะครับซึ่งไมเคิลเซเลอร์บอกว่านะครับมุมมองแบบนี้ในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อจะสร้างธุรกิจนะครับแล้วก็ไปตึงนะครับแทนที่จะซื้อทองคำเพื่อตึงเพราะทองทำไม่ได้ถูกไหมมันเป็นไอเดียเป็นมุมมองของศตวรรษที่ยี่สิบครับก็เรียกว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นหน้าตาของความมั่งคั่งหรือเศรษฐีก็เล่นท่านี้นะครับกู้เงินอสังหาวนไปนะฮะแต่พอมาในตอนที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยคือยุคของดิจิตอลแล้วครับคำถามของเขาคือว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันนี้เรามี digital gold นะฮะที่ก็เหมือนทองคำเลยนะครับตรวจสอบง่ายกว่าทองคำนะทองคำนี่อาจจะต้องแบบมาคนน้ำหรือแบบมาทำยาเคมีดูว่าทองจริงทองแท่งข้างในเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่าหรือเอาอะไรสอดไส้หรือเปล่าซึ่งเนี้ยก็ตรวจสอบยากแถมขนย้ายทียากๆถูกไหมครับแต่ถ้าวันนี้เรามีทองคำที่เป็นดิจิตอลแล้วมันส่งผ่านง่ายตรวจสอบผ่านบล็อกบล็อกเชนดูอ๋อนี่คือทองคำแท้เพราะว่าบล็อกเชนบอกอย่างนั้นนะครับแถมมีจำนวนจำกัดจริงๆด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่เพิ่ม หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนทองคำนะไม่รู้ว่ามีแอบผลิตเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งประเด็นการผลิตเพิ่มเนี่ยนะครับถึงแม้หลายคนจะบอกว่าโอเคมัน โอเคมันใช้เงินเยอะเนี่ยมันก็คงจะไม่คุ้มใช่ไหมซึ่งมันก็ยอดเยี่ยมถูกไหมแต่คุณไมเคิลเซเลอร์เขาพูดคำหนึ่งครับเขาบอกว่าที่จริงทองคำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีจำกัดขนาดนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะเพิ่มได้มากกว่า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะฮะขอแค่มีเงินนะครับเช่นเขาบอกเลยว่าถ้าวันนี้อยากให้ทองคำเพิ่มเยอะๆใช่ไหมเอาเงินไหมครับสักหนึ่ง trillion นะครับเดี๋ยวเขาจะไปขุดให้มันขึ้นมาเองนะฮะถ้าเราไม่แคร์เรื่องของราคานะแปลว่า supply ของคำเนี่ยโอเคมันก็จะมาเพิ่มได้เพิ่มได้อยู่ดีครับแต่ผิดจากบิตคอยน์ครับต่อให้เรามีเงินเป็น trillion เป็นหนึ่งล้านล้านเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถขุดบิตคอยน์ได้มากขึ้นด้วยซ้ำครับซึ่งส่วนตัวเขาแล้วเขามองว่าบิตคอยน์เนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มีการกระจายอำนาจมากมายมหาศาลนะครับถึงแม้ว่ารัฐบาลจะจ่อหัวคุณเนี่ยก็เอาบิตคอยน์ไปจากคุณไม่ได้นะฮะและด้วยความที่มีจำกัดนะครับแล้วก็โปร่งใสมากที่ตรวจสอบผ่านบล็อกเชนได้แล้วก็กระจายวิ่งเร็วไปได้ทั่วโลกเนี่ยนะครับมันก็สามารถเกิดคุณสมบัติอย่างเช่นการเป็นหลักประกันค้ำประกันได้ครับไมเคิลเซเลอร์ยังชอบเปรียบเทียบนะครับว่าบิตคอยน์เนี่ยเปรียบเสมือนที่ดินในแมนฮัตตันนะครับที่ยังอยู่เสมอตลอดเวลานะฮะแต่โปรเจกต์คริปโตตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับตึกที่สร้างบนที่ดินนั้นอีกทีนะครับแปลว่าเขามองว่าบิตคอยน์เนี่ยคือ backbone คือกระดูกสันหลังของโครงสร้างการเงินเลยครับหากมองการวิวัฒนาการนะครับจากศตวรรษที่ ยี่สิบเนี่ยนะฮะที่คนต้องใช้อสังหาในการค้ำประกันแทนที่จะเป็นทองคำถูกไหมฮะแต่ยุค ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็จะใช้เรื่องของบิตคอยน์แทนคำถามคือว่าทำไมบิตคอยน์ถึงน่าจะเป็นทรัพย์สินที่ค้ำประกันได้ดีกว่าอสังหาครับไมเคิลเซเลอร์บอกนะครับว่าเท่านี้เนี่ยเรามีอสังหาที่ใจกลางแมนฮัตตันนะครับคนที่จะให้คุณกู้นะฮะก็คือนายธนาคารในแมนฮัตตันนั่นเองครับหรือแม้แต่ทั้งคนที่จะซื้อทรัพย์สินนี้ต่อจากคุณก็คือเศรษฐีในแมนฮัตตันและซึ่งเขาเลยต้องเป็นคนที่ร่ำรวยมากๆหรืออาจจะรวยสุดในแมนฮัตตันก็ว่าได้ครับแต่มันตรงกันข้ามกับทาง digital property เลยนะครับซึ่งคุณไมเคิลเซเลอร์เขามองว่าบิตคอยน์เนี่ยเป็นเสมือน digital property นะฮะที่เวลาคุณจะค้ำประกันเพื่อขอเงินกู้เนี่ยคนทั้งโลกก็พร้อมที่จะรับมันด้วยเช่นกันครับซึ่งคุณไมเคิลเซเลอร์มองว่านะในอนาคตเนี่ยบิตคอยน์จะเป็นตัวที่สำคัญนะครับเป็นหลักประกันของธุรกิจทั่วโลกเลยเขาจึงมองว่าพวกบรรดา Apple Microsoft Google เนี่ยคุณก็ทุกคนต้องมีบิตคอยน์เก็บเอาไว้ครับซึ่งบริษัทพวกนี้เนี่ยถ้านึกภาพว่าเขาจะมีที่ดินเป็นหลักประกันเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะ Apple ซื้อที่ดินเป็นหลักประกันในการกู้เงินมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่มองอีกมุมเนี่ยพวกสัตว์เทคนิคพวกนี้เนี่ยครับจะถือบิตคอยน์เป็นหลักประกันเพื่อจะค้าขายกับคนทั้งโลกที่เหมือนกับเป็นค่าเงินสากลน่ะคนรับกันทั่วโลกเนี่ยเฮ้ยมันดูเป็นไปได้มากกว่าครับซึ่งหากมองในมุมนี้นะครับบิตคอยน์เนี่ยดีกว่าทองคำตรงที่ว่าแทนที่ทองคำเนี่ยจะอยู่ได้แค่ในตู้เซฟนะฮะเก็บในตู้เซฟอย่างเดียวแต่บิตคอยน์มันยังออกมาเป็นหลักประกันหรือตรวจสอบได้หรือแม้กระส่งมอบกันได้ครับซึ่งปัจจุบันนี้ครับระบบโลกของเราระบบการเงินเนี่ยใช้ระบบที่เรียกว่า dollar system นะครับใช้เงินดอลลาร์หรือพันธบัตรอเมริกาเนี่ยเป็น back ค่าเงินสกุล local ของหลายพื้นที่นะครับรวมถึงเงินสกุลดอลลาร์เองเนี่ยก็มีประเทศที่ใช้เงินดอลลาร์กว่า หกสิบหก ประเทศเลยนะครับอาจจะมาจากว่าประเทศของพวกเขาเนี่ยอ่อนแอทางการเงินก็ไม่อยากใช้ดอลลาร์หรอกแต่ก็จำใจใช้เพราะดอลลาร์มีเสถียรภาพที่ค่อนข้างมากกว่านั่นเองครับแต่คุณไมเคิลเซเลอร์บอกว่าถ้ามองจริงๆเนี่ยครับการน่าใช้เนี่ยหรือว่าประเทศที่แบบไม่มีเงินตัวเองเนี่ยน่าใช้บิตคอยน์มากกว่าเพราะว่า การแทรกซึมของ Bitcoin นั้นลึกกว่าดอลลาร์เยอะนะครับกว่าดอลลาร์จะแพร่กระจายได้ขนาดนี้แต่ Bitcoin เนี่ยแพร่กระจายได้เร็วกว่านะฮะเพราะว่าจะเข้าถึงคนที่เขาเรียกว่า unbank หรือคนที่มีแบงค์ในทั่วโลกเลยครับซึ่งเขายกตัวอย่างเอลซัลวาดอร์นะครับเพราะว่าเอลซัลวาดอร์เนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับแต่ว่ามีปริมาณของคนใช้กระเป๋าของ Bitcoin ตอนนี้ครึ่งหนึ่งของประเทศแล้วและมากกว่าคนมีบัญชีธนาคารทั้งประเทศอีกครับยอดดาวน์โหลดของแอปในเอลซัลวาดอร์นะครับแค่สามสัปดาห์เนี่ยมีคนโหลดกว่าสามล้านคนครับซึ่งประเด็นนี้คุณไมเคิลเซเลอร์มองว่าอย่าประมาทการแพร่กระจายของ Bitcoin นะครับดอลลาร์คุณว่ากระจายทั่วโลกให้คนใช้ทั่วเร็วแล้วใช่ไหม Bitcoin เร็วกว่านั้นเยอะนะครับมัน Impact และเข้าถึงง่ายยิ่งกว่า Apple Pay อะ Apple Store Apple Pay อีกนะครับเพราะว่าอะไร Apple Pay บางครั้งยังถูกแบนถูกอะไรจากการว่าแต่ Bitcoin ไม่ถูกแบนนะครับถึงแม้เป็นประเทศที่ถูกแบนหนักๆเช่นจีนเงี้ยแต่คนก็ยังถือ Bitcoin อยู่ดีครับและด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่าที่เขายังแนะนำนะครับให้ทางซิมบับเวไนจีเรียเนี่ยเฮ้ยต้องใช้ Bitcoin แล้วล่ะนะครับอาจจะมีหลายประเทศที่ตบเท้าเข้ามาใช้ Bitcoin เพราะว่าส่วนตัวอาจจะใช้เงินดอลลาร์อะไรอยู่นะครับแล้วเราก็ต้องคาดหวังหรือลุ้นว่าบรรดา corporate ยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยนะครับตอนนี้มีพวกเทสลาอะไรเนาะเริ่มเข้ามาสนใจและใช้ Bitcoin และไม่แน่นะครับหลายประเทศเนี่ยนะครับหลาย corporate เนี่ยนะครับเดี๋ยว MicroStrategy จัดให้นะฮะเป็น Bitcoin Strategy เลยครับหากมองเรื่องของวิสัยทัศน์มันก็เป็นไปได้ที่เขาบอกว่าต้องรีบซื้อ Bitcoin ให้เยอะที่สุดนะครับกลัวคนอื่นจะเข้าใจเหมือนเขาหรือจะมาแย่งกันซื้อนะฮะซัดเต็มข้อเลยครับและล่าสุดเนี่ยก็มีเรื่องของการเปิดตัว อี ที เอฟ ที่ใกล้เข้ามาแล้วนะครับบอกว่าพรุ่งนี้นะก็ต้องมารอดูว่าเฮ้ย อี ที เอฟ มาจะเป็นยังไงการถือ Bitcoin ในมุมของสถาบันหรือตลาดทุนหรือบริษัทมหาชนจะมากขึ้นแค่ไหนเนี่ยก็รอจับตากันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าไอเดียนะครับของทาง Michael Saylor นะครับสำหรับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะเพราะคุณ Michael Saylor เองก็เป็น Bitcoin Maxi นะครับก็เต็มข้อกับ Bitcoin เลยนะครับบางมุมบางมองเนี่ยอาจจะดูล้ำไปไม่น่าสนใจไม่น่าเชื่ออันนี้ผมแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับแต่ว่าเฮ้ยฟังแล้วก็ลองมาวิเคราะห์ว่าอะไรที่ใช่ไม่ใช่สำหรับตัวคุณนะฮะอย่ามาทัวร์ลงผมนะครับผมไม่ได้บอกว่าแทนทองนะผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับโอเคมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงมุมมองของคุณไมเคิลเซเลอร์นะครับช่วงนี้เนี่ยเก๋าเลยนะครับกำไรเป็นเด้งนะฮะก็เลยแบบว่ามาพูดว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยบิตคอยน์ไม่ใช่แค่มาแทนทองคำนะแต่ไปได้ไกลกว่าทองคำด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะทองคำเนี่ยโอเคมันเจ๋งจริงนะครับมัน supply น้อยจริงแต่ว่าก็ยังมี supply ใหม่อยู่ดีนะครับซึ่งสามสิบปีเนี่ยทองคำจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับพอมันมีความเฟ้อมีความเกิดใหม่ของทรัพย์สินเนี่ยนะครับทำให้คนหลายคนเนี่ยต้องไปหาทรัพย์สินหลบภัยต่างๆนานาถูกไหมฮะแต่เท่านี้เงินมัน fix เงินมันเข้มแข็งแบบไม่มี supply เพิ่มเนี่ยเฮ้ยคนเราอ่ะก็พอใจแค่ผลตอบแทน ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วครับแต่ทองคำเนี่ยมีข้อจำกัดมากมายนะครับในการเป็นหลักประกันเพราะการตรวจสอบข้างในเนี่ยก็ยากขนย้ายก็ยากนะครับแล้วก็โอนถ่ายตึงอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างมีประเด็นนะครับเขาเลยเนี่ยไปย้อยยอมไปถืออสังหาริมทรัพย์มากกว่าเพราะมัน co กับธุรกิจได้ง่ายกว่านะครับทำอสังหาปุ๊บทำธุรกิจประกอบการเอาไปตึงกู้เงินแบงก์แล้วมีรายได้ต่อเดือนด้วยเนี่ยมันก็โอเคตรวจสอบง่ายกว่าครับแต่ Bitcoin เนี่ยเจ๋งกว่านั้นนะครับมันคือทองคำยุคดิจิตอลที่สามารถตรวจสอบง่ายโปร่งใสนะครับโอนถ่ายได้ทั่วโลกแล้วก็มีความ decentralized ที่แบบว่า ต่อให้รัฐบาลเอาปืนมาจ่อหัวคุณก็เอาปากจากคุณไม่ได้ครับด้วยข้อจำกัดของ Bitcoin ที่น้อยกว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะว่าคนจะซื้ออสังหาคุณก็ต้องเป็นคนที่รวยนะครับคนที่ให้กู้ก็ต้องเป็นแบงค์แถวๆนั้นนะเงี้ย Bitcoin ทำได้มากกว่านั้นเพราะว่าคนทั้งโลกเนี่ยยินดีที่จะรับ Bitcoin ของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งเอา Bitcoin คุณเนี่ยมาค้ำประกันแล้วก็ปล่อยกู้ให้ด้วยครับพร้อมทั้งยังบอกอีกว่าการกระจายของ Bitcoin เนี่ยอย่าประมาทเชียวนะครับมันกระจายได้อย่างรวดเร็วมากนะครับรวดเร็วกว่าเงินดอลลาร์ที่คุณเห็นไปทั่วโลกอีกนะฮะดอลลาร์เนี่ยถือว่าเจ๋งมากนะครับมีคนใช้กว่า หกสิบหก ประเทศทั่วโลกแล้วก็เป็นอยู่ในมาตรฐานทางการเงินเป็น back เป็นสิ่งที่ค้ำประกันเงิน local ทั่วโลกเลยนะครับแต่ Bitcoin ไปได้เร็วกว่านั้นแน่นอนครับยกอย่างเช่นประเทศเอลซัลวาดอร์ครับแค่ สาม สัปดาห์มียอดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกว่า สาม ล้าน wallet ครับอีกทั้งยังมีประเทศหลายประเทศที่ยังรอคอยนะครับว่ายังไม่มีระบบการเงินของตัวเองเช่นไนจีเรียหรือซิมบับเวเนี่ยถ้าเขาใช้เนี่ยนะครับมันกระจายได้เร็วกว่า Apple Store Apple Pay แน่นอนครับและคุณล่ะคิดเห็นว่ายังไงบ้าง Bitcoin จะไปได้ไกลแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์ลองเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะคลิปนี้ไม่ได้มาชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับแค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆเพื่อได้มุมมองไอเดียในการต่อยอดการลงทุนของคุณเองนะครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึก DeFi Crypto Bitcoin Ethereum ช่วงหลัง Ethereum เนี่ยมาแรงนะฮะบอกเลยว่าคุณจะไม่พลาดข้อมูลการลงทุนแน่นอนนะครับรวมทั้งมีชุมชนมีกลุ่ม Discord ที่เอาไว้คุยถกหรือว่าแลกเปลี่ยนไอเดียการสำหรับนักลงทุน Crypto DeFi อีกด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจก็กดสมาชิกข้างล่างนี้ได้เลยเพียงแค่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเองแล้วก็ยกเลิกได้ตลอดเวลาเลยนะครับขอบคุณทุกคนเจอกันห้องเรียนวงในครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.